วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง e-reader ค่ะ ก็ด้วยความที่เป็นคนอ่านหนังสือหลาย format อะนะคะ ไม่ได้จำกัดแค่หนังสือที่เป็นรูปเล่มที่แบบเป็นกระดาษจับต้องได้ เออ เราก็มีอ่านหนังสือ e-book บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเครื่อง e-reader เนี่ยที่พลอยเองก็ได้มีเอาไว้อ่านหนังสือ e-book บ้างแล้วเหมือนกัน ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าได้ e-reader มาใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Meebook พี สิบ Edition นะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงทดลองใช้งานเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะเอารีวิวเต็มๆมาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูรีวิวในคลิปหน้าค่ะ วันนี้พลอยก็อยากจะเอา e-reader เนี่ยมานั่งพูดคุยกันเออว่าแบบมีใครเป็นสายที่อ่าน e-book ไหม หรือว่ามีใครสนใจที่จะแบบเออโดดเข้าสู่วงการ e-book หรือเปล่า recap พื้นฐานคร่าวๆให้ฟังก่อนนะเนาะว่า e-reader ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราเอาไว้อ่านหนังสือที่เป็น e-book เออ e-book ก็คือ electronic book ใช่ไหมคะ ที่มันก็จะเป็นสกุลไฟล์ที่เป็นแบบ พี ดี เอฟ หรือ อี พับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ย พี ดี เอฟ ก็คือเหมือนแบบเวลาเราสแกนกระดาษเข้าไปใช่ป่ะหนึ่งหน้าตัวหนังสือ มันจะใหญ่ขึ้นได้จากการที่เราขยายหรือเราซูมหน้านั้นๆ เหมือนเราขยายรูปอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันฟังก์ชันประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนังสือ e-book ที่เป็นสกุลไฟล์ อี พับ เนี่ย มันจะเวลาที่เราขยายหน้าจอค่ะ ฟอนต์เนี่ยมันจะขยายตามไปด้วย จะฟิตอยู่ในหน้าจอที่เราสามารถอ่านได้ มันจะไม่เหมือนกับรูปภาพที่เวลาเราขยายไปปุ๊บ แล้วเราก็จะเห็นแค่ส่วนที่เราขยายอยู่ในหน้าจออันถ้าเกิดว่าเป็น อี พับ เนี่ยมันก็จะถ้าถามพลอยนะเออมันก็ค่อนข้างที่จะ friendly กับการอ่านหนังสือมากกว่าละกัน ซึ่งถ้าถามว่าพวก e-reader เนี่ยมันแตกต่างจากแท็บเล็ตยังไงเออเพราะว่าเนี่ยก็อันรุ่นเนี่ยที่พลอยได้มามันก็คือเป็นไซส์แบบเท่าแท็บเล็ตเลยนะคะ มันต่างกันยังไงนะกับแบบพวกอุปกรณ์ที่เป็น iPad หรือว่าแท็บเล็ตยี่ห้อต่างๆ ความต่างหลักๆก็คือเทคโนโลยีของ e-reader เนี่ยเขาเรียกว่า e-ink ก็คือหมึกแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เขาจะ display อะค่ะ จะใช้เทคโนโลยี e-ink เนี่ยในการ display ตัวหนังสือใช่ไหมคะ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องเรียกใช้ backlight อ่าเพราะฉะนั้นคือมันทำให้ถนอมสายตากับคนอ่านมากกว่า เออไม่มีพวก blue light หรือว่าแสงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมามากวนเวลาที่เราต้องใช้สายตาในการอ่านหนังสือหรือว่าจ้อง e-reader นานๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอ e-reader เนี่ยมันใช้ e-ink เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะประมวลผล ไม่รู้จะเรียกว่าประมวลผลไหมเออมันจะใช้ระยะ speed ของ device อะค่ะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นแท็บเล็ตหรือ iPad เนี่ย อันนั้นอ่ะมันจะเร็วแบบเหมือนกับถ้าเราขยายปุ๊บ มันจะ response กับนิ้วที่เราแบบซูมเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น e-reader เนี่ย เวลาที่เรากดขยาย speed มันจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น อ่า เหมือนกับน้ำหมึกมันจะต้องค่อยๆมีการแสดงผล มันจะไม่ได้แบบรวดเร็วทันใจได้เหมือนกับพวกแท็บเล็ตทั่วๆไป เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ e-reader อาจจะต้องทำความเข้าใจว่ามันเน้นเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือ แต่ถ้าอยากจะได้ฟังก์ชันอื่นสำหรับการทำอย่างอื่น ก็อาจจะต้องลองดูว่าแท็บเล็ตหรือ iPad อะไรเงี้ยอาจจะตอบโจทย์มากกว่าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแบบเฮ้ย ถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือนานๆพลอยว่าการใช้ device ที่เป็น e-reader เนี่ยมันก็จะถนอมสายตากับเรามากกว่า ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่พลอยแชร์ก็คือ based on จากแบบประสบการณ์เนาะแล้วก็ความรู้ความเข้าใจนะ ไม่ได้เป็น expert ที่ใช้ e-reader อย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะเป็นในฐานะนักอ่านคนหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆไม่ได้เป็น main ในการอ่าน e-book ด้วย หลักๆพลอยก็อ่านหนังสือที่เป็นเล่มนี่แหละ แต่ว่าก็มีมี e-reader เอาไว้เพื่ออ่าน e-book ในบางกรณีละกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเออทำไมเราถึงมี e-reader ไว้ด้วยเนาะ ทีนี้กลับมาที่ตัว e-reader ค่ะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าถามว่ามันทำงานยังไงเนี่ย เท่าที่พลอยรู้จัก e-reader มาในชีวิตนี้นะ มันก็จะมีอยู่สองค่ายหลักๆ ด้วยระบบของ e-reader นะคะ ค่ายแรกที่พาเราเข้าสู่วงการก็คือ Kindle Kindle ก็มาจากค่าย Amazon นั่นแหละ อันเนี้ยด้วยความที่ซื้อมานานเราก็เลยมีเวลาไปทำ hard case มานะคะ อันนี้ customize เองอ่ะซึ่งตัว Kindle ที่พลอยซื้อมาเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบนานมากแล้วอันนี้เป็นเป็นรุ่นที่มีมีแสงที่หน้าจอมีไฟที่หน้าจอนะคะ สามารถอ่านในตอนกลางคืนได้ แล้วก็ขนาดเนี่ยประมาณแบบ pocket อะเหมือนถือง่ายๆ ถือไหวในฝ่ามือเดียวแล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะคะ ทีนี้ตัวฝั่ง Kindle เนี่ยค่ะ System เขาอะไม่รู้จะเรียกว่าอะไร แต่พลอยเรียกว่า closed system ละกัน ก็คือว่าแพลตฟอร์มที่ใช้ก็คือเราใช้ผ่าน Kindle แล้วหนังสือที่จะซื้อก็คือซื้อผ่าน Amazon คือเดี๋ยวนี้มันน่าจะมีแบบหลาย ๆ แอป หรือหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่เขาพัฒนาให้สามารถที่จะเอา e-book ที่ซื้อโยนเข้าไปใน Kindle ได้ เออ แต่หลักๆ แล้วอะตัวแพลตฟอร์มที่ใช้กับตัว Kindle อะค่ะ ก็คือใช้แอปของ Kindle เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกก็หนังสือก็จะซื้อในเว็บ Amazon อ่า คือถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บ Amazon เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกแบบ ว่าจะเอาเป็นปกแข็งปกอ่อน หรือว่าจะเอาเป็น Audio Book หรือว่าจะเอาเป็น Kindle version อ่าราคาก็แตกต่างกันไป แต่ว่าก็สามารถเลือกเวอร์ชันได้ ถ้าเกิดพอซื้อใน Amazon แล้วก็โยนเข้า Kindle ได้ ซึ่งจริงๆแล้วว่าแอป Kindle อะค่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าต้องใช้กับตัว Kindle อันนี้เสมอไป เราจะเปิดอ่านจาก iPad เปิดอ่านจากโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่พลอยบอกเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว e-reader เนี่ย คือด้วยความที่หน้าจอมันเป็น e-ink เนี่ย มันก็จะถนอมสายตามากกว่า แล้วก็มันไม่ได้มีสีนะคะ ทั้งสองรุ่นที่พลอยมีอ่ะไม่ไม่ได้มีสีนะพลอยไม่รู้ว่ามันมีเทคโนโลยีหรือวิวัฒนาการให้แบบ e-ink เนี่ยมันแบบแสดงผลเป็นสีต่างๆได้หรือยังนะคะ ก็ตอนนี้เท่าที่อ่านเนี่ยก็จะเป็นสีแบบขาวดำ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแรกอ่ะก็คือ Kindle ส่วนอีกบ้านหนึ่งขอเรียกรวมๆว่าเป็น Open System ละกัน ก็คือเขาเป็น e-reader ที่ใช้ System ของ Android เป็นหลัก หมายความว่ามันจะคล้ายๆกับแท็บเล็ตที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาอ่านหนังสือได้ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ Kindle อย่างเดียวที่เอาไว้อ่านหนังสืออ่ามันมีแอปอื่นๆ อย่างหนังสือภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบที่พลอยไปหามาเนาะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแอปที่อันดับต้นๆแหละ เออสำหรับการซื้อ e-book อ่านก็จะมี เมบ ไม่รู้เรียกงี้เปล่า เอ็ม อี บี อะนะ อ่า แล้วก็พวกแบบถ้าใครอ่านเว็บตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเว็บตูน เออ อย่างกาเกาอะไรอย่างเงี้ย โหลดเอาไว้ใน e-reader ได้ แล้วก็เปิดอ่านใน e-reader ได้นะคะแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันเป็นสีเราจะไม่เห็นสีนะ ก็จะเห็นเป็นแบบขาวดำอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวที่เป็น Open System เนี่ยค่ะ นอกเหนือจากแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราจะเข้าไปซื้อหนังสือ e-book อ่านนะคะ เราก็สามารถที่จะโหลดไฟล์เอาไว้ในเครื่องได้นะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์ เป็น file manager อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะส่งพวก document ต่างๆ เออ จะเป็น พี ดี เอฟ หรือว่าเราจะแปลงเขาเป็นสกุล อีพับ ก็ได้ แล้วก็โยนเข้าใน e-reader ก็สามารถที่จะเปิดอ่านจาก e-reader ได้เหมือนกัน นอกเหนือจากนี้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น Android มันก็จะสามารถโหลดแอปอย่างอื่นได้ นอกเหนือจากแอปแบบที่เป็น e-book นะ อย่างเช่นแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ย ก็โหลดได้ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ friendly ในการที่จะเล่น Facebook บน e-reader นะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น e-ink เนี่ย speed ในการ display อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ friendly กับการที่เราจะแบบเออดูโซเชียลสักเท่าไหร่ แล้วก็ความต่างของไฟล์ที่อยู่ใน e-reader ค่ะ ที่พลอยบอกมันจะมี พี ดี เอฟ กับ อีพับ ใช่ไหมคะ ถ้าอย่าง พี ดี เอฟ เนี่ย เดี๋ยวพลอยเปิดตัวอย่างให้ดู สมมุตินะคะว่าอันเนี้ยก็คือเป็นตัวหนังสือใช่ปะ ถ้าสมมุติว่าเป็น พี ดี เอฟ อะค่ะ เวลาที่เราขยายอะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมือนกับเป็นการขยายรูป เออ ที่เราก็ต้องเลื่อน layout ของหน้าจอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราต้องการขยาย ทีนี้ถ้าเกิดเป็นไฟล์ EPUB อะค่ะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง สมมุตินะคะ ก็คืออันเนี้ยเป็นไฟล์ EPUB ที่พลอยลองดาวน์โหลดสคริปต์ของเอ่อคลิปก่อนๆ มาลองอ่านใน e-reader ถ้าเราขยายอะค่ะ มันจะขยายแค่แบบเออฟอนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมา เออ มันเหมือนกับแบบแค่ขยายตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง EPUB เนาะ หลักๆก็คือเป็นการ responsive ของตัวฟอนต์นั่นแหละที่มันโชว์ที่หน้าจอของ e-reader ส่วน ecosystem ในการอ่าน e-book อะค่ะพลอยก็เข้าใจว่ามันก็มีหลายแอปนะคะ ทั้งแอปที่เป็นแบบซื้อหนังสือเป็นเล่มๆ แล้วก็แอปที่มีแบบบุฟเฟ่อ่านได้ไม่อั้น แอปที่เป็นห้องสมุดก็มีเหมือนกัน ที เค Park อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถยืมได้ เออ แล้วก็มันจะมี limit อยู่ว่าคืนภายใน เจ็ด วันหรืออะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะคะ ก็นี้แหละแล้วแต่ subscription ของแต่ละแอปพลิเคชันสำหรับการอ่านบน Android e-reader นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเออแล้วทำไมเราจะต้องมี e-reader ด้วย อันนี้ก็ไม่ได้แบบป้ายยาหรือขายของนะ เอาแบบแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะ เผื่อว่าใครที่กำลังแบบตัดสินใจอยู่ว่าแบบเอออยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นแบบอ่าน e e-book เป็นหลักอะไรเงี้ย หรือว่ามีการผสมผสานการอ่าน e-book เข้ามาในในไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ก็สำหรับพลอยเองเนี่ยพลอยคิดว่าเหตุผลที่พลอยมี e-reader ทั้งสอง system เนี่ย อันที่หนึ่งก็คือว่าส่วนตัวพลอยเองละกันเออ preference ส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่ limit ว่าจะต้องเสพหนังสือใน format ไหนพลอยสามารถอ่านได้ทั้งหนังสือเล่ม หนังสือ e-book สามารถอ่านได้ทั้งหนังสือยืม หรือแม้แต่ฟัง audio book หนังสือเสียง เออเราเราไม่ได้ limit ว่าเราจะต้องเป็น format ของหนังสือแบบเล่มเท่านั้น เออเพียงแค่ว่าตัวพลอยเองก็จะมีการปรับตัวกันไปว่าถ้าเราอ่านแบบเล่มเราสามารถที่จะแบบเออ annotate ได้เต็มที่อ่าน e-book เราจะเลือกแบบที่ annotate พอได้ ถ้าเป็นหนังสือเสียงอ่ะเราก็จะมีวิธีในการโน้ต key point ของเราเวลาที่ฟังหนังสือแต่ละเล่มอ่ะยังไงก็ค่อยๆปรับตัวไปนะคะ ตาม format ของของหนังสือแต่ละแบบเอออันนี้ก็เป็นแบบส่วนตัวนะ คือถ้าเกิดว่า ใครที่จำเป็นจะต้องจับกระดาษ เออ รู้สึกว่าการได้กลิ่นกระดาษหรือว่าการสัมผัสกระดาษ มันคือส่วนหนึ่งที่สำคัญของการอ่านหนังสือ เออ การอ่าน e-book ก็อาจจะไม่ได้บรรยากาศนั้น เออ แต่ว่าตัว e-reader เองเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะดีไซน์ให้เราอะรู้สึกใกล้เคียงนะคะกับการอ่านหนังสือเป็นเล่ม แต่พลอยเชื่อว่าถ้าคนที่ชอบหรือติดการหนังสือกระดาษอะมันก็ยากที่จะมันจะทดแทนกันแหละ คือจริงๆด้วย ด้วยหน้าจอด้วย texture ด้วยสีหน้าจออะไรเงี้ยมันก็สำหรับพลอยมันใกล้เคียงมาก แค่มันไม่ได้ออกมาเป็นรูปเล่มเท่านั้นเอง เหตุผลที่สองที่เรามี e-reader เนี่ยเพราะว่าการเข้าถึงหนังสือที่มันง่ายขึ้น คือเมื่อก่อนอะเราใช้ Kindle อย่างเดียวสำหรับการเป็น e-reader เนี่ยเพราะว่าหนังสือภาษาอังกฤษบางเล่มอะค่ะมันไม่มีขายในเมืองไทย แล้วถ้าเราจะรอสั่งมาเนี่ยบางทีสองวีคกว่าจะได้ เออเราก็ใจร้อนเนาะหลายๆ ครั้งเราก็จะพยายามที่จะไปดูใน Kindle ใน Amazon แล้วก็โหลดมาเป็นเป็นเวอร์ชัน e-book เอา มันก็จะสามารถแบบได้ทุกที่ทุกเวลา เอออยากอ่านก็ซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าถึงได้ง่าย ทันทีทันใจ เป็นเรื่องของความสะดวกแหละ แล้วก็ไม่ต้องรอหนังสือมาส่ง หรือแบบในช่วงที่แบบอย่างช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยเราเราอยากอ่านหนังสือหลายเล่มมาก พอมันได้มีหนังสือ e-book อะค่ะ เออ เหมือนบางเล่มอะเรารู้สึกว่าเรารอได้ เราก็สั่งแบบเล่ม อ่าแล้วก็รอหนังสือมาส่ง มันก็ take time ประมาณแบบ สาม วัน สี่ วันอะไรเงี้ย แต่ว่าบางเล่มที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากอ่านเดี๋ยวนี้เลย เออเราก็ซื้อ e-book เอา เออโหลด sample มาลองอ่านดูไปก่อนอะไรเงี้ย คือพลอยรู้สึกว่ามันก็เป็น way ในการที่แบบเข้าถึงง่าย เหมือนแบบโดนฟอร์มนิสัยไปแล้วอะว่าแบบเฮ้ยการที่จะเข้าถึงคอนเทนต์ทุกวันเนี้ยมันมันแทบจะไม่มีคำว่ารอแล้วอะเออ อยากดูอะไร อยากจะเสพอะไร เข้าโซเชียลมีเดีย เข้า YouTube มันมีให้ทันทีอะหนังสือก็เหมือนกัน <laughs> เหมือนแบบเสพติดความสะดวกไปแล้ว เออ มันก็จะรู้สึกว่าแบบอยากได้เดี๋ยวนี้อยากอ่านเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าก็จะบอกก่อนว่าไม่ได้หนังสือทุกเล่ม โดยเฉพาะหนังสือภาษาไทยนะคะ ที่จะมีเวอร์ชัน e-book นะ อันที่ สาม ก็คือเป็นเรื่องของ cost ด้วย เออ คือหนังสือเล่มๆอะค่ะ บางทีอะมันมันแพงเกินกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะซื้อ มาอ่าน เออ คือมีอยู่ช่วงประมาณ week สอง week ที่แล้วที่พลอยแบบเออพยายามทำความเข้าใจเรื่อง soft power อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอ่านหนังสือเรื่องญี่ปุ่นป๊อปอะค่ะ อ่ะ แล้วเขาก็มีmention ถึงมังงะเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าหนูปรมาณูเออจริงๆเขาเขา mention เป็นแอนิเมะแหละ แต่พลอยก็รู้ว่ามันมีแบบหนังสือการ์ตูนที่เป็นเล่มๆด้วย ก็เลยลองไปตามหาดูว่าแบบ เอ้ย เล่มๆอ่ะ มันยังมีขายอยู่ไหม ซึ่งสรุปว่าเออเขาไม่ได้ตีพิมพ์แล้ว แล้วกลายเป็นว่าราคาในตลาดมันแพงมาก แพงมากแบบตกเล่มละประมาณ ร้อยห้าสิบ บาทได้อะคือซื้อยกชุดประมาณเกือบ สี่พัน อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพลอยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันแพงไปมากกับการแบบซื้อมังงะหนึ่งเล่ม ทีนี้ก็ลองมาดูในแอปที่เป็น e-book พบว่าราคามันก็ต่างกันเกินครึ่ง อืม ก็เลยคิดว่า เออ ก็อ่านแบบเป็น format ที่มันเป็น e-book เราก็save เงินไปได้เยอะแหละ เออ ก็ ก็เก็บแบบที่มันเป็น physical เอาไว้สำหรับคนที่เขาอยากจะซื้อไปเพื่อสะสมแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติเราเข้าไปดูในแบบเว็บไซต์ของ Amazon นะคะ เราจะเห็นว่าหนังสือใน Amazon เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันใช่ป่ะ แต่ว่าเวอร์ชันที่เป็น Kindle อ่ะ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ราคาถูกที่สุด เออ อันเนี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเล่มไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบซื้อเก็บเป็น physical อะแล้วแบบ e-book มันถูกกว่าพลอยก็จะเลือกไป way e-book แต่มันก็แอบเซอร์ไพรส์กับหนังสือภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเท่าที่เท่าที่ตอนนี้เราได้แบบ e-reader ที่เป็น Android System มาแล้วเนี่ย ก็เลยได้อ่านหนังสือภาษาไทยที่เป็น e-book เยอะขึ้น แต่สิ่งที่พบก็คือว่าราคา e-book ภาษาไทยอ่ะไม่ได้เป็นโครงสร้างแบบ Kindle คือมันไม่ได้ถูกกว่าหนังสือเล่ม บางเล่มคือมันอาจจะตีพิมพ์หลายรอบแล้วนะ แต่ว่าเล่มที่พลอยซื้อมาเนี่ย let's say ว่าปกอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ e-book ขาย สองร้อยสี่สิบ กว่าบาท เออ ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เข้าใจแล้วกันค่ะ ถึงโครงสร้างของต้นทุนกับโครงสร้างของราคา ระหว่างหนังสือปกติกับหนังสือ e-book เนาะ เพราะเราก็รู้สึกว่าจริงๆ พอมันถูก digitize ขึ้นมาเป็น format ของอิเล็กทรอนิกส์แล้วอะมันตัดต้นทุนเรื่องกระดาษ ต้นทุนเรื่องโลจิสติกไปแล้ว มันสมควรที่จะราคาถูกลง เออ แต่ก็ยังไม่รู้เหตุผลว่า เพราะอะไรราคา e-book หนังสือภาษาไทยมันถึงได้ใกล้เคียงกับราคาปกเลย บางเล่มนี่คือมันแพงกว่าปกที่พลอยมีไปแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีต้นทุนอย่างอื่นที่เราเองอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเอาไว้ละกันค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจ ก็อาจจะลองไป explore ราคาหนังสือดูก่อนนะ ในเว็บหรือว่าในแอปพลิเคชันสำหรับซื้อหนังสือ e-book นะคะ เหตุผลที่ สี่ ที่เราซื้อ e-book เพราะว่าบางเล่มอ่ะมันหา ไม่ได้แล้วเออหนังสือที่เป็น physical เนี่ยบางเล่มมันอาจจะไม่ได้ถูกตีพิมพ์แล้วหรือว่าขายหมดไปแล้วเออไม่ได้มีวางจำหน่ายในแบบ กระแสหลักแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเล่มที่หายากหน่อยแต่ว่าถ้ามันมี e-book แล้วสามารถที่จะซื้อหาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกมากกว่าเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่เราเดินทางอะค่ะโดยเฉพาะเดินทางไปแบบพื้นที่ที่ใช้ภาษาคนละภาษากับเราอะในฐานะของคนที่แบบชอบอ่านหนังสือใช่ปะมันก็จะมีความโรคจิตของการที่แบบฉันอยากจะขนหนังสือไปหลายเล่มยังตัดสินใจณตอนนี้ไม่ได้ว่าจะเอาเล่มไหนไปบ้างการที่เรามี e-reader มันก็จะสามารถเหมือนแบบแบกหนังสือหลายๆเล่มไปพร้อมกันได้โดยที่ไม่ได้เปลืองพื้นที่แล้วก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราไปถึงแบบต่างประเทศประเทศนั้นๆหรือแม้แต่ว่าเราไปถึงแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมีร้านหนังสือที่เราอยากจะไปจับจ่ายใช้สอยอะเราก็อยากจะแบบซื้อหนังสือกลับมาใช่ปะอ่ะเราก็จะได้มีพื้นที่เหลือให้กับน้องที่จะแบบกลับมาพร้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบการมี e-reader ก็จะช่วยคุณได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญสิ่งหลักสำหรับพลอยนะถ้าเกิดว่าการที่เรามี e-reader เนี่ยมันก็ตรงวัตถุประสงค์มากกว่ากับการที่เราจะใช้แท็บเล็ตในการอ่านหนังสือเนาะด้วยความที่เทคโนโลยี e-ink เนี่ยมันก็ช่วยถนอมสายตามากกว่าการจ้องแสงสีฟ้าจากแท็บเล็ตนานๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวสำหรับใครที่แบบกำลังมองหา e-reader หรือว่ากำลังที่จะเอออยากจะเข้าสู่วงการ e-book อะไรอย่างเงี้ยลองดูนะคะลอง explore ทั้งเครื่องว่าเออเราชอบแบบไหนทั้งเรื่อง size เรื่อง system อะไรอย่างเงี้ย explore แพลตฟอร์มต่างๆที่มี e-book available ให้อ่านเนาะก็ลองหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจได้นะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีฟีเจอร์เด็ดหรือว่าการใช้งานที่แบบเออเด็ดๆอะไรเงี้ยก็มาแชร์มาคอมเมนต์กันได้นะเพราะว่าพลอยก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังเรียนรู้ที่จะใช้ตัวนี้นะคะ Meebook อันเนี้ย พี สิบ Edition เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยก็จะมารีวิวถึงฟังก์ชันการใช้งานให้ได้ให้ได้ดูกันนะคะ spoil เบื้องต้นก็คือว่ามีแบบ use case ที่พลอยลองใช้คืออ่ะลองอ่านตัวเว็บตูนเนาะแล้วก็เป็นคนติดอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ ลองดูการอ่านหนังสือก่อนนอน แล้วก็เนื่องจากว่าอันเนี้ยเขามีปากกามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการลองทำ noting ทำ annotating อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีฟีเจอร์เด็ดก็มาป้ายยากันได้นะคะ หรือถ้าใครมี Kindle Deal เด็ดๆเนาะมันมักจะชอบมีแบบ Kindle ลดราคาหนังสืออะไรเงี้ย เหลือแบบหนึ่งเหรียญ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญอะไรเงี้ย ก็เอามาแปะลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังมองหา e-reader สักตัวหนึ่งในการอ่านหนังสือเนาะ คลิปถัดไปเดี๋ยวมาเจอกันค่ะสำหรับรีวิวตัว Meebook พี สิบ Edition นี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ หรือว่าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่ม อยากให้รีวิวฟังก์ชันไหน use case ไหน กรณีการใช้งานแบบไหนก็ลองมาคอมเมนต์กันดูได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยก็จะทำตัวรีวิวออกมาถ้าเกิดว่าจะพอให้ข้อมูลได้นะคะ